สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนละค่ะที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลด้วยก็ทักทายรวมๆแล้วกันนะคะ ในคลิปนี้เนาะก็ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนก็แล้วแต่ที่ผ่านเข้ามาดูแล้วก็นะคะคอมเมนต์ทักทายกันส่งกำลังใจให้กันกดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณในน้ำใจค่ะ วันนี้ไปดูข่าวสารนะคะ ก็คือไปไล่ดูคลิปที่เขาเล่นสงกรานต์กัน โอ้ยสนุกไปกับเขานะคะ ลืมดูเวลาไม่ได้ทำคลิปว่าจะมาเล่าข่าวนะคะ สารเกี่ยวกับลุงเนาะมัวแต่ไปนั่งดูคลิปเขาเล่นสงกรานต์ค่ะ ไม่ได้ดูเวลาเลยเอ้าหันมาอีกทีเอ้าจะเที่ยงคืนแล้วอุตส่าห์บอกน้องนางว่าจะมานอนแล้วง่วงนอนมากตอนนั้น พอเขาไปดูคลิปสงกรานต์ไอ้ความง่วงมันหายไปไหนก็ไม่รู้ จนกระทั่งตอนนี้แล้วค่ะ เที่ยงคืนแล้วที่นะคะอีกไม่กี่นาทีก็จะเที่ยงคืนแล้วก็เลยเอ้าตายแล้วไม่ได้ดูเวลาเลยเลยต้องมาทำคลิปนะคะ จะได้มีคลิปลงในช่องของตัวเอง มัวแต่นั่งดูเขาเล่นสงกรานต์ค่ะ เห็นแล้วก็มีความสุขไปกับเขาด้วยนะคะ ก็คือไปดูว่าฝรั่งที่เขาไปเที่ยวสงกรานต์ทางบ้านเราเนี่ยที่เขาทำเกี่ยวกับ YouTube นั่นแหละค่ะเขาไปเที่ยวสงกรานต์บ้านเราแล้วเป็นแบบไหน ก็เลยเข้าไปดูเขาค่ะ ทั้งฝรั่งทั้งญี่ปุ่นทั้งคนต่างชาตินั่นแหละค่ะหลายๆคนที่เข้าไปเที่ยวสงกรานต์บ้านเรานะคะ เวลาเขาไปเที่ยวเขามีความสุขไหมเราก็เลยเข้าไปดูแล้วเขาก็พูดถึงอย่างไรเกี่ยวกับเมืองไทยเนาะบางคนนะคะเขาเป็นยูทูบเบอร์ดังทางประเทศเขานะคะ แล้วก็มีคนติดตามมีคนไทยเราติดตามเยอะแยะนี่แหละค่ะ พอเขาบอกจะไปเที่ยวสงกรานต์เขาไม่เคยไปหรอกค่ะเมืองไทยแต่เขาอยากจะไปเที่ยวก็เลยถือโอกาสไปเที่ยวสงกรานต์ว่าไปเที่ยวเมืองไทยเราจะเป็นยังไงก็ก็ไปเที่ยวแล้วก็เห็นเขามีความสุขเราก็ดีใจด้วยเนาะนะคะ เราก็เลยนั่งนั่งดูนะคะหลายคลิปหลายเจ้าเลยค่ะ มายเลิฟเจเข้าไปดูแต่ละเจ้าเนาะเพราะว่าต่างประเทศก็ก็ทำ YouTube เยอะเหมือนบ้านเมืองเรานั่นแหละค่ะเนาะทุกคนก็ทำเกี่ยวกับ YouTube นี่แหละค่ะเราก็เข้าไปดูแล้วเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขตามเขานะคะ คือฝรั่งที่เขาไปเที่ยวเนาะเขามีความสุขแต่ก็ยังไปเห็นข่าวฝรั่งบางคนนะคะ อยู่เมืองไทยแท้ๆเนาะนะคะไปอยู่เมืองไทยเที่ยวเมืองไทยนี่แหละค่ะ พอเขาสาดน้ำสงกรานต์ก็ไม่พอใจว่างั้นเถอะโอ้ยเนาะก็รู้อยู่แล้วว่าประเพณีไทยเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่ทุกคนเล่นสงกรานต์นะคะ ถ้าไม่อยากเปียกน้ำไม่อยากโดนสาดน้ำก็น่าจะซื้ออาหารเข้าไปตุนไว้ในบ้านช่วงที่เขาเล่นสงกรานต์เนาะนะคะ จะได้ไม่ต้องออกมานะคะ ข้างนอกว่างั้นเถอะ เพราะว่าออกมา ช่วงที่คนไทยเราเล่นสงกรานต์ยังไงมันก็ต้องเปียกน้ำเลยจริงไหมคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็ฝากถึงฝรั่งฝรั่งคนไหนก็แล้วกันนะคะว่าถ้าไม่ชอบให้เขาสาดน้ำในช่วงสงกรานต์เนี่ยอยู่บ้านดีกว่าค่ะอย่าออกไปเพราะประเพณีไทยเราเนี่ย ของคนไทยต่อให้นะคะคุณอยู่ที่ไหนเขาก็โดนสาดน้ำนะคะเพราะนั่นคือประเพณีเมืองไทยทั่วประเทศไทยก็จะสาดน้ำกันค่ะ ถ้าเราไม่ชอบไม่อยากเปียกไม่อยากเล่นน้ำ ต้องตุนอาหารรู้อยู่แล้วว่าสงกรานต์ไทยมีวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ คุณก็ต้องตุนอาหารเข้าบ้านและอยู่แต่ในบ้านช่วงนั้นจะได้ไม่ต้องออกมา ข้างนอกให้เขาสาดน้ำแล้วเปียกแล้วก็เสียอารมณ์นะคะเพราะว่าคนไทยเขาจะสนุกสนานในช่วงสงกรานต์นะคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็ฝากถึงฝรั่งคนนั้นด้วยแล้วกัน <laughs> เขาไม่ได้ยินเราพูดหรอกแต่เราก็เห็นข่าวแล้วก็อุ้ยเนาะก็รู้ทั้งรู้อยู่ว่าสงกรานต์ที่เมืองไทยเขาต้องเล่นน้ำทาแป้งสาดน้ำนะคะแต่ก็ ยังว่าเลยนะบางคนเขาไม่ชอบนะคะไม่ชอบแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ควรจะออกมาในช่วงที่เขาเล่นสงกรานต์ใช่ไหมคะทุกคนอันนี้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง <laughs> ไม่ได้ไปดูข่าวลุงเลยวันเนี้ย <laughs> ไปดูช่องน้องนางเสร็จว่าจะเข้านอนอาหันไปดูข่าวนะคะไปดู YouTube เกี่ยวเขา เขาไปเล่นสงกรานต์เมืองไทยเราก็เลยไม่ได้ดูข่าวสารลุงเลยว่ามีประเด็นอะไรมาพูดกันบ้างเนาะนะคะ ตอนนี้ก็คงมีประเด็นนี่แหละค่ะเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไร พี่คนนั้นแหละเนาะพี่คนนั้นที่บอก นะคะรักและปรารถนาดีจะอยู่เคียงข้างตลอด <laughs> แต่วันนี้มันไม่ได้ตลอดเหมือนที่เคยพูดไว้แล้วใช่ไหมคะทุกคนก็คงมีประเด็นนั้นเรามาพูดนะคะและก็ประเด็นเกี่ยวกับนะคะสี่กอนะคะที่มีประเด็นกับคนในครอบครัวนั่นแหละค่ะและออกมาตอบวันนี้ก็ไปฟังนะคะหนุ่มจินตนาการมานะคะ นะที่ออกมาพูดถึงว่า มีปัญหาอะไรนะคะที่ พี่ของเขานั่นแหละเนาะว่าไม่อยากให้เข้าไปยุ่งในครอบครัวของเขา ถ้าไม่อยากให้ยุ่งทำไมออกมาพูดหน้าสื่อหน้าจอนั่นแหละอันนี้ก็เข้าไปฟังเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเล่าแล้วกันนะคะเพราะว่าวันนี้ มายเลิฟ เจ ฟังมา แค่หนุ่มจินตนาการและก็น้องนางนี่แหละค่ะได้ฟังอยู่สองคนแต่ของคุณแมวนี่เข้าไปเมื่อตอนเที่ยงนะคะกลับมาทำงาน อ่าได้ฟังไปไม่กี่นาทีคุณแมวก็ลงเลยอ้าวมาไม่ทัน <laughs> ก็ย้อนหลังให้นะคะนั่นแหละค่ะก็เราก็ไปฟังเนาะ นะคะคลิปนี้ก็พูดประมาณนี้แล้วกันเพราะว่ามันดึก มายเลิฟ เจ เวลาจะพูดข่าวสารนี้ต้องมีเวลาให้ มายเลิฟ เจ ถ้าพูดรอบดึกแล้ว คุยไม่รู้เรื่องค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาเขียนอีกว่าพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องประมาณนั้นนะคะเพราะว่า มายเลิฟ เจ น่ะเวลาดึกมาแล้วสมองมันตื้อลิ้นมันก็พันกันนะคะ คือคนอีสานนะเวลาเว้าภาษากลางนะพี่น้องนะคะเว้าภาษาไทยเนี่ยภาษากลางเฮานี่มันก็สิมักหลุดมักตกอยู่หั่นล่ะค่ะ เว้าผิดเว้าถูกแน่ ขนาดภาษาลาวบ้านเจ้าของก็ยังเว้าผิดเว้าถูกพี่น้องเอ้ยลางเทื่อก็ดีเนาะ อันนี้แหละค่ะ คลิปนี้มาทักทายก่อนนอนแล้วกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ นอนหลับฝันดีตื่นมาก็ให้ได้จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกันทุกคนคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็สมหวังกันทุกคนแหละค่ะ เวลาเราทำอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ ไม่ว่าจะทำการงานอะไรหรือว่าธุรกิจที่ตัวเองทำอยู่นะคะ ก็ให้ประสบผลสำเร็จไปไหนมาไหนก็ให้ปลอดภัยนั่นแหละค่ะ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษานั่นแหละค่ะเนาะที่เราเคารพศรัทธานั่นแหละค่ะเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีทั่ว ทุก พื้นที่นะคะ พื้นแผ่นดินเราจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็แล้วแต่บนโลกใบนี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเสมอนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่หนแห่งใด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เลือกที่ที่ใดที่หนึ่งค่ะ มีทุกที่ที่เราอยู่นั่นแหละค่ะเนาะ คิดดีทำดีสิ่งดีๆก็เข้ามาเนี่ยแหละค่ะ คลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ลุงป้าแล้วกันนะคะ ใครที่พอมีกำลังเนาะฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี สกินของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ เป็นกำลังใจให้ลุงป้าไม่มีนะคะ ช่วยกันดูคลิปดูไลฟ์สด ฝากถึงดูคลิปดูไลฟ์สดของยูทูบเบอร์ฝั่งลุงนะคะ ที่พูดข่าวสารเกี่ยวกับลุงเนาะนะคะ แล้วก็ทุกคนแหละค่ะนะชอบคนไหนก็ดูคนนั้นแหละค่ะ เพราะเราไม่สามารถที่จะบังคับใครได้หรอกว่าต้องดูช่องนั้นช่องนั้นนะคะ คือเราชอบคนไหนเราก็ดูคนนั้นนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยเนาะ ช่องทางที่นะคะ ยืนข้างลุงก็มีเยอะแยะนะคะ ที่เราเลือกฟังเลือกชม แล้วแต่เรามีเวลาเราก็ติดตามดูไปเรื่อยๆ คนคนเดียวไม่สามารถจะดูได้ทุกคนอยู่แล้วค่ะ เราก็เวียนวนกันไปนะคะ เจอใครเราก็เข้าไปติดตามให้นะคะ เข้าไปดูคลิปเป็นกำลังใจแล้วกันเนาะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้นะคลิปนี้ สวัสดีค่ะ